สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุดอยกู่แก้วกันนะคะ เราจะมาทำบุญนะคะ ให้ตากับยายนะคะ ตาทวดยายทวดนะคะ เดี๋ยวเรามาชมวัดกันก่อนนะคะ ที่วัดนี้ก็เป็นวัดที่อยู่บนดอยนะคะ แล้วก็จะมีสัตว์ด้วย แล้วก็มีนกยูง มีหมูป่า มีอะไร เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยนะคะ นี่หมาป่านะคะ <laughs> ที่ผ่านไปเมื่อกี้หมาป่า
หมูป่านะคะ ดูหมูป่า
อันนี้นกยูงนะคะ เอาไปแล้วค่ะ เรียบร้อย นกยูง
ถ่ายรูปเลยนะ เออเสียง
มันขวิดไหม
โอ้แหลม
อันนี้เป็นหมูป่านะคะ
ป้า
เชื่องมาก
ดูน่ากินนะคะ
คนไม่แข็งนะ
เชื่องมาก
ดูน่ากินมากๆเลย
ว่าทำไมหน้ามันแบบ
ไม่มีอะไรให้มันกิน
กินแต่หญ้า กินแต่หญ้าเถอะเนี่ย เอามีรถเข้ามาแล้ว
คนไม่แข็งนะเลย
อ้าวใครขับรถอ่ะ
อากงดิกงขับรถอยู่
ใครอ่ะใครอ่ะ ไป
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปทำบุญนะคะ จะเดินไปทำบุญกันนะคะ ตอนนี้ แล้วก็เดินไปก่อน
ให้นกยูงนกยูงสวยมาก
นี่มีนกยูงนะคะ สวยมาก
มันแข็งมากเลย
แก่
มันเหมือนเดินเอ่อจากเม่นเลยอะ
แก่แล้วลูกมันเข้าแล้วมันแก่แล้ว
แล้วว่าตอนที่แต่ว่าเราตัว
ตอนนี้อากาศอยู่ที่สิบเจ็ด องศานะคะ
แค่นี้อยู่อ่ะ
ตอนนี้อากาศอยู่ที่ สิบเจ็ด องศานะคะ กำลังหนาวเลยนะคะอากาศดีมากๆเลยนะคะ
เอาไหนขาดจ้ะ
ขาดอ่ะ
เอาไว้
ไป
น้อง TikandAungpao สวัสดีท่านผู้ชมหรือยังคะ
สวัสดีครับ
อืม วันนี้ตื่นสายไหมคะ นี่นะคะ เราก็มาทำบุญกันนะคะ
นี่ใส่ขวดของไฟสวยนะ
ที่วัดนะคะ
เนี่ยแถวนี้ยังเจาะขึ้นมาอยู่เนี่ย
อืม
ปวกอ่ะ ขึ้นหมดเลย
โหมันมีไปทั่วแหละ
อืม
ทางริมน้อย
ป้า
ป้าซองอยู่ไหน
ติ๊กซองอยู่ที่ติ๊กอ่ะ
อยู่ที่ป๊าป๊า
นี่นี่
ที่ป้า เปานั่งดีๆลูก
ก็เดี๋ยวขอตัวไปทำบุญก่อนนะคะ
ขอนั่ง
หลังจากที่เราทำบุญกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินเที่ยวต่อนะคะ นี่ต้นไม้ใหญ่คือต้นสักหมดเลยนะคะ
ไปดูกวาง
นี่คือต้นสักนะคะ เออ อันนี้เป็นเป็นบันไดนะคะ
ขึ้นตรงนี้
บันไดที่ลงไปด้านล่างนะคะ กวางอยู่ไหนอ่ะ
จบนู่น
นู่น
โอ้เนี่ยวางเนี่ยเอาไว้เอาไว้ขวาง
เนี่ยเดี๋ยวเราเดินไปดูคอกกวางกัน ไปเปา
ว่า
จะอ้อมหมดไปแล้วอ้อมขึ้นมา กองมากองนี้กันนี่ เดี๋ยวขึ้นมาไหมกัน เอออ้อมมาเนี่ยขึ้นไปกัน
กวางอยู่ไหนนะ
ดอกแคที่
มันหนาวอ่ะครับผม
ผมดอยมันไปทำ
แกหางสั่ง
ยัดยัดไส้นึ่งอ่ะ
เออแกหางสั่งเมา
เก็บไปดิ
เออมันยัดไส้
แล้วก็หากวางไม่เจอนะคะ
ไส้หมูอ่ะแล้วไปนึ่งอ่ะ
อยู่สุดนู่นนั่ง
กวาง กวางน่าจะไปตากแดดตรงไหนสักที่หนึ่ง
เอานี่ออก
เพราะว่าตอนนี้หนาว
มาเก็บไปดิ
ไหน
แค่มีหลายอันเลยเก็บเลย
อยู่โน่นใกล้ๆรั้วโน่นน่ะ
ไหน
อืม
อ๋อ อันนี้นะคะ กวาง
ไหน
เล็กๆ กวางอยู่ริมรั้ว
เกือบจะไม่เห็นแล้วเลย
ไปตากแดดอยู่นะคะ กวาง
มันหนาวอ่ะ
ไหนอีซูมดิ
กวางหนาว น่าจะอยู่ตรงนี้นะคะ น่าจะใช่นะคะ
อีต้องทำลูกศรด้วย
ลูกศรทำไม่เป็นค่ะ
มันมันหนาวอ่ะ มัน อากาศมันเย็นไปอยู่ที่
ว่าอันนี้แกหางกั่งอะ
นะ
เออไม่เลย
ดู
ดอกมันอะ
เจอกวางแล้ว
ไม่ต้องกิน
กินกัน ดอกไหนไม่ดอกแก
ดอก อันนี้คือดอกอะไรนะคะ
ดอก
ผมเนี่ย
ขม
เออ
ดอกแคป่าไง
อาม่าเอาไปอยู่
ดอกแคป่านะคะ
เออ
อันนี้เอาไป อ่าทำหมูสับยัดยัดไส้หมูสับ
เปิด
เอามาทอดอร่อยหรือนึ่งก็ได้อร่อย
ชมบรรยากาศว่ามันไม่มีคน
แต่ว่าขมไหมคะ
ขม
ขมนิด
ขมนิดๆนะคะ
อุ้ยหลงอะชอบ
ๆขมนิดๆขมอ่อมหล่อม <laughs> เยอะเลยเนี่ย
แค่หางกั่ง
มาเก็บเลย
ใส่กระเป๋า
นี่มันร่วงพื้นนะแต่ต้องเอาไปล้างหน่อย
ต้นนี้ไม่ดีแล้ว
เนี่ยก็เก็บดอกไม้ไปหาอาหารกินกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาหมูป่าขึ้นรถไปเลย
ไม่เอา
แล้วก็นกยูงเลยนะ
หมูป่าเป็นเพื่อน
หมูป่าน่ารักนะคะ น้องเปาเขาก็บอกว่าอร่อย
ไม
วัวมัน
อ๋อ
่
ไม่อร่อย
วัวมันหายไปไหนวะ
เออแม่ร่วงร่วง
เอาบุเอามา
ดอกร่วงไม่ใช่แม่ร่วง
ไป ไปต่อ
น่าพอแล้วเปาเก็บเร็ว
อ้าวอันนี้ อันนี้ตาสินนะคะ
เก็บอันที่มันร่วงใหม่ลูก
ตรงถึงนี้อ่ะ
แต่ว่าเก็บตรง
นี่แนะนำตาสินนะคะ ตาสินก็เดินชมวิวนะคะ
นี่พระเจ้าส่งดอกว่าอันอันนี้มาให้เราไม่เก็บ
อ้าวหนูไม่เก็บให้มากเลยเนี่ย กบ
เดี๋ยวพระเจ้าส่งมา เดี๋ยวมันมาจากฟ้าอะไรเงี้ย
วิ่งลูก
อันนี้ก็เป็นต้นฟ้าทะลายโจรนะคะ ที่วัดก็ปลูกไว้เต็มเลยนะคะ
ปลูกไว้ไล่โควิด
นี่นะคะ นี่ต้นฟ้าทะลายโจรที่เรากินไล่โควิดกันนะคะ
อะไร
ดูดิเป็นฝูงเลยเนี่ย
ยังหน่อยพี่จังอ่ะ
มันมารวมกลุ่มละ
อ่ะดูแม่มันดูลูกมัน
นี่นะคะ รวมกลุ่มนกยูงนะคะ
นะ
มีเยอะ
นกยูงหลายตัวเลยนะคะ เราเข้าไปใกล้ๆได้ไหมคะ
ไม่ได้เดี๋ยวมันหนี เพราะว่าอะไรนะ
เราก็เดินเข้ามาใกล้แล้วนะคะ ใกล้แล้ว ใกล้นกยูงมากๆเลยค่ะ
เที่ยวไปใกล้ๆนี่
โอ้ ทุกตัวสวยทุกตัวเลยนะคะ
อาหารหน่อย
อ้าว วิ่งหนีไปอีกแล้วนะคะ
เนี่ยเอาเก็บไปได้ไหม
สวยมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดมาลำแพนหางเนี่ยจะสวยยิ่งกว่านี้อีกค่ะ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยสวยที่สุดเลยค่ะ หางยาวมาก
ต้องหาง
โอ้โห สวยสุดๆเลยค่ะตัวนี้
เอาไอ้จะตามเอาหางนกยูง ถามว่าอยากตามเอาหางนกยูง
อุ้ย มันหนีอะนะ มันหนีค่ะ จู้ไปแล้วค่ะ
ได้ด้วยกันระวัง
นี่เราก็จะไหว้พระธาตุต่อนะคะ
แล้วก็เหยียบไปแล้วที่ไก่
พระธาตุที่ดอยกู่แก้วนะคะ ก็มากราบไหว้ขอพรกันได้นะคะ
โอ้โห
นี่น้องเปาตีละครังนะคะ
หางนกยูงนกโอ้
พอแล้วนะคะ พอแล้วค่ะ
พอแล้วลูก พอแล้วครับนกยูงมันงงละงงละ
พอแล้วค่ะลูก เอาไม้มาเก็บค่ะ มาเดี๋ยวอีเก็บไม้ให้
ยูงมันงง
นี่นะคะ ดอกไม้นะคะ ที่ ที่วัดปลูกเอาไว้ภายใน ภายในวัดนะคะ ให้เป็นจุดชมวิวนะคะ
ยังไม่ต้องไปงานดอกไม้
เดี๋ยวล้างมือ
เราจะไปชมวิวดอกไม้กันนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ อากาศเย็นนะคะ ดอกไม้เมืองหนาวก็กำลังบานนะคะ โอ้ นี่คือจุดชมวิวนะคะ จุดชมวิวเวียงหนองหล่มนะคะ ก็จะมีดอกไม้นะคะ สวยๆเต็มเลยค่ะ อยู่นี่ อยู่ข้างล่าง อืม เป็นวิวโดยรอบเลยนะคะ อันนี้เป็นภาพเจดีย์นะคะ ก่อนที่ จะบูรณะนะคะ เป็นเจดีย์องค์เดิม นะคะ ถ่ายภาพเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ก็หลายปีแล้วนะคะ ก็เป็นโดยรอบวัดนะคะ โดยรวมนะคะ วันนี้ก็พามาเที่ยวแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เราพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ